วันนี้กิ่งจะพามาชมกับเจ้า NISSAN SYLPHY สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ขนาด 1,600 ซีซีนะคะ เรื่องประหยัดน้ำมันไม่ต้องกังวลเลยประหยัดน้ำมันแน่ๆคันนี้ยางอะไหล่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับเครื่องมือประแจมีครบโอ้โหภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสีขาวสวยงามมากเลยลูกค้า คุ้มมากๆค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ มาพบกับกิ่งแพนด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้กิ่งจะพามาชมกับเจ้า NISSAN SYLPHY สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นปี 2013 เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,600 ซีซีนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยค่ะ ค่ะด้านหน้านะคะจะดีไซน์กระจังหน้ามาเป็นแบบโครเมียมนะคะเป็นขีดเส้นๆอย่างนี้ข้อดีคือจะระบายความร้อนได้ดีนะคะมาพร้อมกับไฟ daylight นะคะด้านหน้าแล้วจะมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้านะคะเดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะภายในห้องเครื่องนะคะดูสะอาดตาน็อตไม่มีขยับเลยค่ะแบตเตอรี่ไฟเต็มใช้งานยาวๆนะคะเรื่องของเหลวน้ำมันเครื่องลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะทางเราจัดการให้ลูกค้าออกรถไปใช้งานยาวๆนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเครื่องยนต์จะอยู่ที่ขนาด 1,600 ซีซีนะคะเรื่องประหยัดน้ำมันไม่ต้องกังวลเลยประหยัดน้ำมันแน่ๆค่ะใช้งานยาวๆเลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะคันนี้ขนาดล้อจะอยู่ที่ 16 นะคะดิสเบรกเนี่ยคันนี้แจ๋วมากจะมีดิสเบรก4ล้อนะคะมาพร้อมกับข้างๆจะเป็นกระจกพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะมือจับเนี่ยจะแบบโครเมียมนะคะมือจับขอบประตูเนี่ยจะเป็นดีไซน์มาแบบโครเมียมสวยหรูสปอร์ตเดี๋ยวเรามาชมท้ายรถกันเลยค่ะค่ะเรามาดูท้ายรถต่อกันเลยนะคะไฟท้ายเนี่ยจะดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยสปอร์ตมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังให้ 2 จุดโลโก้นิสสันกลมๆเด่นๆเลยรับรองว่าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนภายในท้ายรถโอ้โหต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆกว้างเยอะๆเลยลูกค้ามีสัมภาระไปต่างจังหวัดหรือไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะบรรจุได้เยอะแน่นอนของที่ยาวๆวางได้สบายเลยค่ะลูกค้าโล่งๆกว้างๆเลยค่ะคุ้มมากๆค่ะลูกค้าคันนี้ยางอะไหล่มีแน่นอนนะคะลูกค้า มาพร้อมกับเครื่องมือประแจ มีครบนะคะคือไม่ต้องกังวลเลยนะคะเดินทางไปไหนมาไหนไม่ต้องกังวลว่า ล้อจะมีปัญหาเรามีตัวสแปร์ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะมาดูภายในโอ้โหภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสีขาวสวยงามมากเลยลูกค้านะคะเบาะหนังสีสวยขาวนวลนะคะนี่มาพร้อมกับเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ CVT นะคะลูกค้าตัวนี้จะเป็นโฉมเกียร์ CVT และ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเนี่ยจะปรับระดับได้นะคะนี่นะงัดลงมาปรับระดับได้นี่ขึ้นลง4ทิศทางปรับได้4ทิศทางเลยนะคะ ปรับให้เข้าระดับกับเราอ่ะแล้วก็ล็อก นี่นะคะ ตัวนี้เป็นระบบ Push Start นะคะระบบ Push Start นะคะและจะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะหรูนะคะหรูภายในเนี่ย โอ้โหบอกได้เลยว่าใครเข้ามานั่งรถนะเป็นอันต้องชมแน่นอนลูกค้านะคะมีถุงลมให้2ใบนะคะถุงลมคู่หน้าให้2ใบนะคะเดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังดูว่าจะนั่งสบายกว้างหรือเปล่านะคะแอร์เย็นฉ่ำหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวตามกิ่งมาดูนะคะ ด้านหลังลูกค้าต้องบอกก่อนว่ากว้างมากๆเลยนะคะกว้างนั่งสบายโอ้โหมาพร้อมกับแอร์2ตัวแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนด้านหลังนี่ มีที่พักแขนมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำมีผู้โดยสารเนี่ยนั่งสบายไม่อึดอัดนะคะกว้างๆโอ้โหต้องบอกเลยว่าคันนี้เยี่ยมมากๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้กิ่งพามาชมกับเจ้า NISSAN SYLPHY คันนี้นะคะสำหรับราคาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าคุ้มค่าอยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นนะคะย้ำ 285,000 บาทเท่านั้นนะคะตัวปีรถเนี่ยจะเป็นปี 2013 นะ 285,000 บาทลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวไปเลยไม่ต้องออกเงินสักบาทท่านใดสนใจเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์ Panda Speed ก่อนถึงสถานีรถไฟหัวหมากนะคะหรือท่านใดอยากโทรสอบถามเพิ่มเติมโทรมาได้ที่ 0950695374 นะคะเป็นเบอร์น้องกิ่งเองนะคะยินดีให้บริการนะคะ Drive Your Dream ขับเคลื่อนความฝันของคนที่อยากมีรถสำหรับวันนี้กิ่งลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ